สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการฉีดปุ๋ยทางใบผสมกับยาฆ่าเพลี้ยไฟนะวันนี้ก็จะมีปุ๋ยอะไรบ้างครับวันนี้แรกครับ ปุ๋ยระเบิดหัว สูตร 0050 บวก 18S นะตัวนี้ก็จะเป็นยาฆ่าเพลี้ยนะครับไพริดาเบน ผสม 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ก็ประมาณ 10 กรัมต่อน้ำ 1 เป้นะครับ ก็มีผงฮิวมิกผง humic acid powder แล้วก็จะมีตัวอัปเกรดเหมือนเดิมครับ ตัวนี้อัปเกรดฮิวมิกนี่ก็จะใส่ทุกรอบนะ ตัวอื่นก็จะมาเป็นช่วงๆของการฉีดมันในแต่ละรอบ ครั้งนี้ก็จะเป็นการฉีดครั้งที่ 7 นะครับ จะฉีดทั้งหมด 8 ครั้ง เรามาชมขั้นตอนการผสม เตรียมอย่างแรกก็ใส่อัปเกรดนะอัปเกรดก็คือน้ำยาสารจับใบครับ ใส่ไปนิดหน่อยต่อมาเป็นผงฮิวมิกคนแล้วน้ำมันจะดำๆใส่ปุ๋ยทางใบ 0050 ระเบิดหัว ใส่ยาฆ่าเพลี้ยไฟ ประมาณนี้ครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ฉีดเลยครับ ใส่ยาผสมทุกอย่างคนน้ำผงดำให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทางใบสูตร 0050 บวก 18S ไปนะครับ แล้วก็ใส่ยากำจัดเพลี้ย ประมาณ 1 ช้อนไปเลยครับ แล้วคนให้เข้ากัน เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการฉีดต่อไปครับ กับแปลงมันสำปะหลัง เกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์ 80 แล้วก็ระยอง 72 ปลูกมัน 3 สายพันธุ์ในแปลงเดียวครับ 7 ไร่ เดี๋ยวไปดูต่อครับ เอาละครับ <coughs> ตอนนี้ก็จะมาฉีดปุ๋ยทางใบผสมกับยาฆ่าเพลี้ยนะครับ ตอนนี้เพลี้ยกำลังลงในแปลงมันสำปะหลัง 7 ไร่ 3 สายพันธุ์ เกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์ 80 แล้วก็ระยอง 72 ครับ เพลี้ยกำลังลงเยอะครับเกษตรศาสตร์ 50 กับเกษตรศาสตร์ 80 ก็ไม่ค่อยจะกระทบเท่าไหร่นะครับ รู้สึกจะทนทานต่อเพลี้ยได้ดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของระยอง 72 ค่อนข้างจะหนักครับ ใบเหลืองเยอะนะครับ บริเวณกลางไร่ตรงนี้ เดี๋ยวจะฉีดไปถึงค่อยชมกันอีกทีครับ ตอนนี้ก็ฉีดด้านที่เป็นเกษตรศาสตร์ 80 ก่อนนะครับ ระยะผลการออกฤทธิ์ของยานะครับ ประมาณ 15 วันครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณ 7 วันที่แล้ว ก็มาฉีดตัวหนึ่งไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็มองไปก็ยังเห็นเหลืองๆอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่า สัปดาห์นี้ก็ <coughs> เป็นสัปดาห์ที่ 2 ก็จะมาฉีดอีกตัวหนึ่ง <coughs> ขอโทษครับเอาไปอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่ดูใน YouTube เขาบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดี ชื่อเป็นซองสีแดงๆชื่อไพดา อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่า ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไร ไม่ใช่ยี่ห้อเอาเป็นแบบว่าเป็นตัวยาเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปอวยยี่ห้อเขา เป็นตัวยาตัวนี้ชื่อตัวยาตัวนี้นะ เอามาเริ่มฉีดครับการฉีดก็ฉีดวันนี้ครับเปิดพ่นฉีด ก็พยายามช้อนเข้า ให้มันใต้ใบแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเพลี้ยมันจะอยู่ใต้ใบ เดี๋ยวเริ่มฉีดเลยครับเปิดเครื่อง เปิดเทอร์โบครับ ต้นเล็กๆก็ช้อนใต้ใบค่อนข้างลำบากนะครับก็จะ ฉีดปกติไปนะ ตรงนี้ฝั่งเกษตรศาสตร์ 80 นะครับบริเวณ ตรงนี้เป็นพื้นที่ ถ้าฝนตกเยอะๆก็ค่อนข้างจะเป็นหล่มนะ แต่ พอช่วงแล้งมันก็น่าจะมี น้ำสะสมอยู่ใต้ดิน เกษตรศาสตร์ 80 ก็ ค่อนข้าง โต อยู่ โตสมบูรณ์อยู่ดีนะ ฤดูกาลหน้าก็จะ เอาเกษตรศาสตร์ 80 ไปปลูกช่วง หน้าฝนนะครับ จะดูการเจริญเติบโตของ เกษตรศาสตร์ 80 กับการปลูกช่วงหน้าฝนนะ คุณสมบัติของเขานี่เขาบอกว่า ทนต่อ การเกิดรากเน่า เกษตรศาสตร์ 80 ลองดูว่าจะ ทำแล้วเป็นยังไง วันนี้ลมก็ ค่อนข้างแรง พยายามควบคุม เปลว ละอองก็ค่อนข้างยาก วันนี้ก็น่าจะได้ทีละ3ร่องนะ4ร่องคงไปไม่ไหวลมแรงมากครับ เราค่อยๆฉีดไป เอาละครับ บริเวณ พื้นที่ตรงนี้ก็ระยอง72เป็นพื้นที่ บริเวณที่ระบาดหนักเลยนะครับ ก็ใบเหลือง ใบร่วง อาการตั้งแต่เริ่มแรกสัปดาห์ แรกมาดู เห็นเริ่มจะมีเพลี้ยไฟเข้าพอสัปดาห์ที่2จะมาฉีด ปุ๋ยทางใบเพราะว่า เริ่มเข้าแล้วนะครับใช้เวลาแค่ 4-5 วันถึง7 วันนะครับก็เริ่มเข้า สัปดาห์ที่2ก็คือมาฉีดปุ๋ยทางใบแล้วก็เอา ยากำจัดเพลี้ยอีกยี่ห้อหนึ่งนะ มามียี่ห้อหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้น โชว์ให้ดูนะว่าเป็น ตัวยาอะไรนะมาฉีดสัปดาห์ที่2ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่3ที่มาดูก็ยังระบาด หนักอยู่อีกครับ ก็ระยะ การ ออกฤทธิ์ของยาประมาณ15 วันครับตอนนี้ก็ฉีด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้แค่7 วันวันนี้ก็มาฉีดซ้ำอีก เดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้น่าจะเห็นผลครับสัปดาห์หน้าก็จะมาฉีดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับใบ ปุ๋ยทางใบแล้วก็ผสมยาฆ่าเพลี้ย สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ ที่15ของ15 วัน สัปดาห์ที่4เป็นวันที่15ของ 14-15 วันของการ ฉีด เพลี้ยรอบแรกนะครับก็จะดูผลว่า เป็นยังไง ครับวันนี้ก็จะเป็นการฉีด ครั้งที่2นี้ระบาดหนักมาก ก็ประมาณน่าจะประมาณงานหนึ่งดูบริเวณตรงนี้ ที่ใบเหลืองๆจุดอื่นก็จะมีเหมือนกันนะครับแต่มี จุดละนิดละหน่อยนะครับ ก็ยังพอ จะ ไปได้อยู่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่าเพราะยังต้นยังเล็กอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูการฉีดเลยครับ เปิดเครื่อง ปั๊มแล้วก็เปิด เทอร์โบ เราฉีดช้อนใต้ใบ เราพยายามฉีดเน้นๆให้โดนทุกต้นเลยนะครับรอบนี้ ฉีดเน้นกว่าที่ฉีดทางใบปกติ ฉีดทางใบปกติก็จะเวียงไป โดนต้นบ้างไม่โดนต้นบ้าง รอบนี้ก็ พยายาม อัดให้เข้าต้น ทุกต้น อาจจะใช้เวลานานหน่อยครับ ปกติเราฉีดครบ10 รอบวันนี้ว่าน่าจะได้แค่3เพื่อความ ทั่วถึงของ ตัวยาครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มาดูกันอีกรอบนะครับว่า ผลของการฉีดยาฆ่าเพลี้ยผสม ปุ๋ยทางใบ ครั้งที่หนึ่งจะ ผลเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาดูสัปดาห์ เรื่อยๆจนครบ รอบ 15 วันของการฉีด3รอบนะครับ ได้แค่3รอบนะ ฉีด ไปตามลมค่อนข้างจะง่ายครับค่อนข้างจะ คุม ละอองง่าย เราฉีดย้อนลมทางลมมันตีใส่ ละออง ยางตีใส่หน้าครับ เราปล่อยไปตามลมเลย นี่ครับดูต้นนี้ ใบเกือบหมดแล้วครับเดี๋ยวจะใบใหม่มันจะเกิด ไม่รู้ว่าใบใหม่เกิดมาจะโดนเพลี้ยกินหรือว่าจะรอดหรือเปล่า ก็พยายามไล่ ให้ทั่วถึง เดี๋ยวก็ขอจบคลิปลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มาติดตามดูสัปดาห์หน้าว่าจะ มีผลเป็นยังไงนะครับสำหรับการฉีด ฆ่าเพลี้ยผสม ปุ๋ยทางใบ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ช่องเกษตรฮอลิเดย์นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ